ในขณะที่ย่านการค้าใหม่ๆเกิดขึ้นหลายมุมทั่วพระนครนะครับ สำเพ็งวังบูรพาพาหุรัด ที่อยู่มาหลายสิบปีก็ยังมีเสน่ห์มีมนต์ขลังแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่ผมไม่เคยลืมและยังเป็นแฟนคลับกันอยู่ครับผม
Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
พบกับรายการวัยรุ่น เจ็ดสิบ ผมธงทอง จันทรางศุ ผู้ที่มีอายุใกล้ เจ็ดสิบ จะมาย้อนยุคให้ท่านฟังถึงเหตุการณ์เมืองไทยและความรู้สึกความทรงจำต่างๆว่าคนในวัยรุ่น เจ็ดสิบ อย่างผมนั้นพบเหตุการณ์เมื่อปี เจ็ดสิบ อะไรมาบ้าง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการวัยรุ่น เจ็ดสิบ อีกครั้งนะคะ สตางค์พัทยาภพพงศกรดำเนินรายการ วันนี้อยู่กับอาจารย์ธงทอง จันทรางศุค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้ได้ข่าวว่าอาจารย์จะเล่าเรื่องสนุกมากๆก็คือเรื่องย่านการค้าเก่าเหรอคะ
ครับผม ย่านการค้าเนี่ยมันก็เกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆนะครับ พูดถึงย่านการค้าที่ผมแรกรู้จักในชีวิตผมนะ ก็อาจจะต้องเป็นโน่นวังบูรพา พาหุรัด แล้วก็สำเพ็ง ขานชื่อไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะย้อนกลับมาพูดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่เจริญวัยขึ้นมาหน่อย ก็ที่จริงผมผมก็ไม่ได้รู้จักไอ้ที่สามชื่อเมื่อกี้เท่าไหร่นักนะ รู้จักเพราะไปกับพ่อแม่ นะฮะ ถ้าหากว่าเป็นวัยผมจริงๆก็ต้องประมาณสยามสแควร์ นะครับ สยามเซ็นเตอร์นี่ตามมาทีหลังมาบุญครองนี่ผมทำงานแล้วด้วยซ้ำไปนะอันนี้เป็นอีกกลุ่มก้อนหนึ่งนะนะฮะ แล้วส่วนที่จะมันจะคลี่คลายกลายเป็น สยามพารากอนเขาเรียกพารากอนไม่เรียกพารากอนเลยนะอ่าเพราะว่าต้องอ่านตามภาษาไทยราชบัณฑิตท่านสั่งว่าอย่างนั้นก่อนก็ก่อนนะนะหรือจะเป็นย่านอื่นๆที่มันมันเกิดขึ้นในภายหลังนี่ก็ ทุกคนก็มี มีประสบการณ์มีความทรงจำอยู่กับย่านการค้าที่ตัวเอง ร่วมยุคร่วมสมัยนะครับ เอ่อพูดถึงกรุงเทพก่อนผมเป็นคนมนุษย์โบราณได้โอกาสก็ขออนุญาต ฉวยเวลาตรงนี้พูดอะไรสักหน่อยก็แล้วกัน กรุงเทพของเราแต่ก่อนมันไม่ใหญ่โตมโหฬารเท่าที่เราอยู่ทุกวันนี้ครับผม สมัยนี้คนอยู่กี่ล้านก็ไม่รู้มันกว้างขวาง จากมุมหนึ่งกรุงเทพไปอีกมุมหนึ่งกรุงเทพมันใช้เวลามากมายเสียเหลือเกินนะ แต่ตรงที่เป็นแก่นเป็นแกนเป็นเนื้อในของกรุงเทพเนี่ยครับ ผมว่าย่านการค้าเก่าที่ทุกวันนี้ก็ยังแปลกมันยังมีชีวิตอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนความนิยมไปไม่หวือหวามากมายนักเพราะมีคนใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเนี่ยนะครับ คือย่านละแวกที่ผมพูดเนี่ยครับมันอยู่ในอยู่ในกำแพงพระนครนะ มันอยู่ในอยู่ในพื้นที่ซึ่งมีคูเมืองไหลผ่าน นะคูเมืองตรงนั้นคือคลองบางลำพูคลองโอ่งอ่างเนี่ยนะครับ ถ้าพูดก็จะเราอาจจะเห็นที่มันตัดผ่านพื้นที่ใกล้ๆเคียงกันเดินถึงกันหมดนะเดินเท้าถึงกันนะเมื่อกี้ผมขานชื่อไปแล้ววังบูรพา เราอาจจะพูดถึงเรื่องเดี๋ยวนี้ก็มีดิโอลด์สยามนะโรงหนังเฉลิมกรุงมันแทบจะหันหลังชนกันอยู่ไม่ห่างไกลนะพาหุรัดแล้วก็สำเพ็ง ในฐานะนักเลงประวัติศาสตร์อยากจะบอกว่า มันอยู่มาแต่ครั้งต้นกรุง เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยตรงที่สร้างวังหลวงวัดพระแก้วสนามหลวงแถวๆเนี่ย ในสมัยธนบุรีน่ะมีคนจีนอยู่ พระยาราชาเศรษฐีชื่อว่าอย่างนั้นนะพอในหลวงรัชกาลที่หนึ่งท่านมาสร้างวังหลวงวัดพระแก้วเนี่ยท่านก็ขอให้
คนจีนย้าย
คนจีนย้ายเขาย้ายไปอยู่สำเพ็งสำเพ็งมาก่อนเยาวราชนะครับ ชื่อว่าสำเพ็งเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าฟังดูเก่าเก่าเก่ากว่าเยาวราชเยาวราชที่เพิ่งเกิดรัชกาลที่ห้าสำเพ็งเกิดรัชกาลที่หนึ่งครับผม แล้วสำเพ็งนี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของของชาวจีนนะตอนหลังมันถึงขยายไปถึงไปถึงไปถึงเยาวราชในที่หลังในชั้นในชั้นหลัง สำหรับพาหุรัดนั้นพอพูดเราก็ มีจินตนาการนึกถึงแขกนึกถึงร้านขายผ้าขึ้นมาเชียว นั่นก็เป็นเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชาวไทยเชื้อสายอินเดีย มามาช้านาน ตรงนี้เล่าเรื่องนอกรอบนิดหนึ่ง คือเมื่อสักสามปีก่อนก่อนโควิดมา สองสาม ปีก่อนสามปีได้ละ ผมเก็บหอมรอมริบแล้วไปซื้อตั๋วลงเรือ ไปเที่ยวในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
อืม
นะ ในเรือนั้นก็มีคนไทยที่ไปด้วยกันอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยคือคือเพื่อนเพื่อนผมไปกันเองสิบคน นะ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายอินเดีย ซึ่งมาจากพาหุรัด นะ พูดไทยได้เหมือนเรานี่แหละถึงแม้ในรูปลักษณ์ที่เราเห็นเนี่ย เวรี่แขกนะ คือเขาก็ยัง
แต่ว่าเป็นคนไทย
ยังแต่งตัวเป็นแขก เขาเป็นไทย
พูดไทยชัดเปรี๊ยะ
พูดไทยชัดเปรียแล้วเวลาเราเรารวมการเฉพาะกิจกันเข้าเวลาเราจะกินข้าวหรือเราจะไปไหนมาไหนด้วยกันเราก็กอดกลุ่มกันระหว่างกลุ่มผมกับกลุ่มคนไทยเชื้อสายอินเดียเนี่ยก็เราคนไทยด้วยกันนี่นะเราก็พูดภาษาเดียวกันเข้าใจอะไรเหมือนกันนะฮะนี่ผมก็จะแบบว่าเออหนนั้นเป็นหนที่ผมอยู่อยู่ใกล้ชิดหรือได้สมาคมด้วยกันเจอกันทุกวันเนี่ยนะครับ มันทำให้ให้ให้เกิดความตระหนักรับรู้ว่า คนที่ขายผ้าอยู่แถวแถวแถวพาหุรัดนั่นน่ะ ถึงแม้เขาจะมี เชื้อชาติ สัมพันธ์กับกับอินเดียแต่ไม่มีใครคิดจะย้ายไปอยู่อินเดียสักคนนะทุกคนภูมิใจในความเป็นคนไทยแต่เขาก็มีความผสมปนเประหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมอินเดียเขาร้านอาหารอินเดียแถวนั้นก็ก็มีอร่อยหลายๆร้านนะไม่ใช่ร้านใหญ่โตหรูหราอะไรหรอกแต่ว่าไปแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นะครับก็เหมือนเหมือนคนจีนในเมืองไทยอ่ะถามจะให้อพยพกลับไปอยู่เมืองจีนไหมก็ไม่ไปด้วยกันทั้งนั้นแหละนะครับก็ก็ก็เป็นคนไทยเชื้อสายอินเดียบ้างเชื้อสายจีนบ้าง
อร่อย
อย่างที่เกริ่นกล่าวมาแล้วว่าสำเพ็งเนี่ยเป็นย่านการค้าเก่ามากเลย แล้วก็เป็นเป็นการค้าแบบโบราณนะครับ ผมว่ามันจะมีช่วงหนึ่งประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ต้นๆประมาณเนี้ยผมหรือปลายๆไม่รู้ผมเกิดไม่ทันแล้วนะ ผมมาทันตอนปลายๆนะ มันก็เกิดมีย่านการค้าใหม่เกิดขึ้นคือวังบูรพา ที่ชื่อวังบูรพาเพราะแต่ก่อนมันเคยเป็นวังตรงนั้นนะครับวังของเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดชนะครับท่านตั้งชื่อวังท่านชื่อวังบูรพา เพราะชื่อท่านแปลพระอาทิตย์ภาณุรังสีสว่างวงศ์
อ
บูรืพานี่ก็คือทิศตะวันออกตราประจำพระองค์ท่านเป็นพระอาทิตย์ขึ้น
ม อืม อา
นะครับมันชื่อวังบูรพาเพราะเหตุนี้แหละ ทีนี้วังบูรพาเนี่ยก็ตกอยู่นะฮะเหมือนกันกับบ้าน เจ้านายวังเจ้านายหรือบ้านบ้านขุนนางผู้ใหญ่ทั้งหลายฐานะอะไร มีลูกมาก นะครับสามคนห้าคนแปดคนยี่สิบคนอะไรก็แล้วแต่ เวลาที่ผู้เป็นเจ้าของวัง <coughs> พระองค์เดิมคนเดิมสิ้นพระชนหรือว่าหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ทายาทไม่มีวาสนาบารมีจะปกครองดูแล ที่นั่นได้ต่อไปครับผม โสหุ้ยมันเยอะต้องซ่อมต้องโอ้ยมันสารพัด บริวารก็อยู่ก็เป็นสักห้าสิบหกสิบคนน่ะสุดท้ายมันก็ต้องมันก็ต้องเลิกครับผมเลิกก็ต้องขาย คนขายจะซื้อไปอยู่เป็นวังเป็นบ้านต่อไปก็หมดกำลังครับผมวังบูรพาเนี่ยมีอาจารย์โอสถโกสินทร์ นะ
อืม
ท่านเป็นนักกฎหมายใหญ่คนหนึ่งนะฮะผมยังรู้จักตัวท่านเลยนะเคยรู้จักนะครับท่านเป็นกรรมการกฤษฎีการุ่นอาวุโสก่อนผมเนี่ยท่านเป็นนักกฎหมายเป็นนักลงทุนเป็นนักอุตสาหกรรมว่างั้น นะครับอาจารย์โอสถโกสินทร์เนี่ยเป็นคนไปซื้อที่ว่าเนี่ยหลายล้านอยู่ในเวลานั้นนะครับก็ตามมูลค่าของเงินในวันนั้นแล้วก็มาทำตึกแถวที่เราเคยดูมันจะเคยคุยกันที่นี้แล้วมีโรงหนังอยู่สามโรง แกรนด์คิงกวีนเนี่ยมีห้างเซ็นทรัลแห่งแรกที่เกิดขึ้นที่นั่นนะครับ มันก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันครับผมคือประมาณกระสุนนัดเดียวได้นกห้าตัวพร้อมๆกันอ่ะคุณอยากซื้อผ้าคุณก็ไปพาหุรัดคุณอยากซื้อของขายส่งก็ไปสำเพ็งอยากซื้อของที่มันเป็นร้านขายหนังสือจำนวนมากนะ แพร่พิทยาก็อยู่ที่อยู่ที่ตรงวังบูรพานะครับคือมันมันเดินถึงกันหมดนะครับ
ก็ไปตรงเวิ้ง
เอ่อสตูสตูอะไรก็ไม่รู้สตูเนื้อหรือสตูอะไรไม่รู้ตรงหลังบูรพาก็ยังอร่อยอยู่จนทุกวันเนี่ยเลยไปนี่เป็นร้านขายปืนนะมันก็เป็นย่านย่านที่เดินถึงกันหมดอะนะครับเป็นแกงกะหรี่เนื้อไม่ใช่สตูของประทานโทษแกงกะหรี่เนื้อแบบจีนนะอยู่หลังวังบูรพา พูดแล้วน้ำลายไหลต้องหยุดกลืนน้ำลายก่อนนะ
<laughs>
นี่ก็ ร้านขายผ้าเนี่ยสมัยนี้เด็กก็คงไม่ค่อยเข้าใจแล้วทำไมมันต้องไปซื้อผ้า เพราะเสื้อผ้าสำเร็จรูปเนี่ยมันเป็นของที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงเมื่อผมเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะฮะ แต่ก่อนนั้นน่ะ ร้านตัดเสื้อมันมีอยู่ทุกที่นะในในในทุกถนนหนทางเพราะเหตุว่า ความนิยมหรือ สิ่งที่เป็นไปในเวลาคือการไปซื้อผ้าผ้าชิ้นมาแล้วก็ไปตัด จะตัดเสื้อตัดกระโปรง บางคนบางบ้านก็ต้องเรียนรู้ที่จะตัดเองด้วยซ้ำไปผู้หญิงสมัยก่อนเขาไม่ได้ออกไปทำงานออฟฟิศไม่ได้มาทำรายการ นั่งคุยกับกับผมอย่างคุณพัทยาอย่างทุกวันนี้สมัยล่ะเขาก็เขาก็อยู่กับเหย้าเฝ้ากระเรือนเขาก็ต้องเขาก็ต้อง เย็บผ้านะตัดเสื้อเขาเองถ้าจะสวยๆหน่อยก็ค่อยไปไปที่ร้านก็แล้วกันแม่ผมมีจักรเย็บผ้าล่ะ น้าผมก็มีจักรเย็บผ้า
แต่ทุกคนก็ไปที่พาหุรัดนี่แหละเพื่อไปซื้อ
ไปที่พาหุรัดไปซื้อผ้ามา แล้วก็มา มามาตัดตัวเอง หรือบางทีก็ซื้อผ้าแล้วก็ไปตัดที่ร้าน อ่ะแล้วแต่ นะ เมื่อแม่ผมจะแต่งงานเนี่ยแม่ผมก็ต้องไปซื้อผ้าพาหุรัด เพื่อไปซื้อผ้าสำหรับไปตัดชุดเจ้าสาว
คือไม่มีร้าน wedding เหมือนทุกวันนี้
ไม่มีไม่มี โอ้ยมันเป็นเรื่องใหม่เหลือเกินไอ้ร้าน wedding studio เนี่ยนะฮะ แม่ผมก็จะไปซื้อผ้า ชวนคนไปซื้อผ้าด้วยคือเพื่อนเจ้าสาวเพราะว่าต้องให้ผ้ามันธีมเดียวกันอ่า
อืม <chuckles>
ผ้า
เหมือนยุคนี้เลยนะคะเหมือนยุคนี้
เหมือนยุคนี้นะเหมือนสมัยนี้นะอ่าแต่อย่ามาแข่งเจ้าสาวนะมันคล้ายๆกันได้แต่อย่าเหมือนกันนะเจ้าสาวมันต้องมีอะไรพิเศษขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะ แม่ผมก็ชวนเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวแม่ผมคือกฤษณะอโศกสิน
อื
อ่า
ม
ณสุกัญญาเนี่ยเพราะเป็นนักเขียนอยู่ศรีสัปดาห์นิตยสารมีชื่อเวลานั้นด้วยกันแล้วเป็นเพื่อนเจ้าสาวณสุกัญญายังเคยเอาเรื่องนี้มาเขียนเลยนะครับในในในเรื่องที่ณสุกัญญาเขียนในช่วงหลังที่เล่าเรื่องชีวิตของณสุกัญญาเล่าเรื่องไปซื้อไอ้ไอ้ผ้า เครื่องแต่งตัวชุดเจ้าสาวกับแม่ผมเนี่ย ที่ร้านแถวแถวพาหุรัด ท่านเขียนชื่อร้านมาด้วยผมจำชื่อร้านไม่ได้แล้วเวลาเนี่ย แต่ร้านพาหุรัดนี่ก็ขายผ้าผ้าชิ้นผ้าพับทั้งหลายนะ เวลานี้ก็ยังยังขาย
ยังขายอยู่ค่ะ
ยังขายอยู่นะนะ
แต่เขาเริ่มขายออนไลน์นะคะตอนนี้
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่ามันพอมันโควิดคนก็ไม่ค่อยอยากจะไปซื้อของ
เออเออเออ
อืม
นะก็ก็ยังยังอยู่ยังยืนยงอยู่นะ แล้วก็ก็ขายผ้าดีอยู่ แต่ผมก็ไม่แน่ใจความนิยมอาจจะไม่ไม่ไม่หวือหวาเท่าสมัยก่อนเพราะคน ซื้อเสื้อสำเร็จรูปจะจะเป็นส่วนใหญ่แล้วล่ะนะครับ
แล้ว
อีกย่านหนึ่ง
ทำไมตอนนั้นถึงขายปืนคะอาจารย์งงมากทำไมผ้ากับปืนอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ใกล้ๆกันแต่มัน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 ไม่อยู่มันไม่อยู่สลับกันนะปืนก็ปืนนะปืนมันคำว่าร้านขายปืนอยู่ตรงนี้คนจะบอกหลังวังบูรพา มันมันอยู่ข้างหลังไอ้ถ้าถ้าพูดถึงพาหุรัดเนี่ยมันอยู่ข้างวังบูรพามันคนละคนละทิศกัน
อืม ก็คือถ้าก็คือเราต้องดีโอสยามอยู่มันก็จะอยู่คนละมุมกัน
อยู่คนละมุมหมด อันไหนๆก็ประวัติศาสตร์มาสักหน่อยหนึ่งละวังบูรพาไม่อธิบายแล้วทำไมชื่อวังบูรพา คำว่าพาหุรัดเนี่ยพอเรานึกถึงจินตนาการเนี่ย เราออกแขกมาทันทีนะ แล้วไม่รู้ว่าพาหุรัดแปลว่าอะไรเว้ย นึกไม่ออกเลยนะ เหมือนกับเวลาพูดถึง เยาวราชเนี่ยเราเห็นภาพความเป็นจีนขึ้นมาโดยไม่ได้ดูรูปศัพท์แล้วแปลว่าแปลว่าพระราชาองค์น้อย
พระราชาดิอืม
หรือพยุพราชรัชทายาทอย่างเงี้ยฉันใดก็ฉันนั้นพาหุรัดเนี่ยทุกคนก็ไม่เคยนึกว่ามันไม่เคยถามอ่ะแล้วแปลว่าอะไรทำไมชื่อพาหุรัด พาหุรัดแปลว่าแขกเหรอไม่ได้แปลว่าแขกฮะ พาหุแปลว่าต้นแขน
อืม
นะ พาหุรัดคือกำไลรัดต้นแขนเป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งของเจ้านายหรือละครซึ่งแต่งอย่างเจ้านาย
อืม
ชื่อตรงนั้นเนี่ยมาจากพระนามของเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งเป็นพระราชโอรสรัชกาลที่ห้า กับสมเด็จพระพันปีเจ้าฟ้าพาหุรัตมณีมัย เป็นพี่ของในหลวงรัชกาลที่หกพี่ท้องเดียวกันด้วยลูกรัชกาลที่ห้าพันปี จึงชื่อถนนพาหุรัตนี่พระราชทานชื่อตามตามชื่อเจ้านาย พาหุรัตนี่ก็ขายผ้ามาแต่ไหนแต่ไหนละนะครับ ข้ามถนนอะไรมา น่าจะพาหุรัตมั้งแต่ผมไม่แน่ใจนักนะ ถนนแถวๆนั้นน่ะสายเลยข้ามถนนมาเนี่ยมันจะเข้าตรอกแล้วล่ะ มันเข้าไปในย่านการค้าอันชื่อ
ตรงนั้นชอบขายขนมปี๊บค่ะอาจารย์
ละ
ตรงรูนั้นขายขนมปี๊บ
อ่ะ <laughs> มันขายของที่เป็นของส่งอ่ะเยอะมากเลย แล้วมันก็ข้ามไปจนถึงจักรวรรดินะทะลุเป็นซอยเล็กๆเดินทะลุข้ามไปถึงถึงเยาวราชได้ล่ะ ไอ้ตรงเนี้ยคือคือสำเพ็ง หลักคือเขาขายของขายส่ง ขายส่งหมายความว่าสมัยนี้เด็กก็ไม่เข้าใจละคือซื้อจำนวนมากแล้วเอาไปขายต่อ นะมาก็สมมติเราซื้อไปสักสองโหลแล้วเราก็ไปขายในร้านเล็กของเราค่อยๆค่อยขายไปนะ เอ่อนี่เป็นชีวิตสมัยผมอยู่มหาวิทยาลัย ผมโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยธุระอะไรผมจะไปเดินสำเพ็งผมจะอยากได้อะไรสำเพ็งเหรอผมก็นึกไม่ออกว่าผมไม่ได้มีอะไรมากมายผมไม่ใช่ร้านค้าจะไปซื้อของสำเพ็งไม่ได้นะนะ แต่ผมไปสำเพ็งอยู่เนี่ยประมาณปีละครั้งด้วยเหตุพิเศษ เมื่อตอนผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ย เออเราสนุกที่จะมีงานปีใหม่ สมัยก่อนมันไม่มี ไม่มี บันเทิงสถาน และเราก็ไม่ได้มีสตังค์มากพอที่จะไปที่ไปกินข้าวร้านอาหารแพงๆนะ บ้านผมเนี่ย มีคนไปมาหาสู่เยอะ แม่ใจดี เพื่อนเขาว่างั้นนะเราก็ไม่ควรโฆษณาแม่ของเราเองนะเพื่อนเขาว่าแม่ใจดีแล้วแม่ทำอาหารอร่อยด้วย เวลาปีใหม่เราก็เราก็ทำกับข้าวสามอย่างสมมติว่างั้นนะคนอื่นเอากับข้าวมาสมทบ บ้านผมหลังเล็กๆอยู่สุขุมวิทสี่สิบเนี่ยนะครับเวลางานปีใหม่เนี่ย มีเพื่อนในคณะนิติศาสตร์รุ่นก่อนรุ่นหลังกันเนี่ยมากินข้าวบ้านผมประมาณสามสิบคน ไม่มีที่นั่งนะฮะมันจะต้องอยู่ตามพื้นอยู่ตามฝาผนังห้อยโหน <laughs> อยู่ตามที่ต่างๆนะแต่ทุกคนก็สนุกอะในการจัดงานปีใหม่ไม่ได้จัดตรงวันปีใหม่ด้วยนะไม่ได้มาเค้าดาวนะเค้าดาวสมัยก่อนไม่มีใครเขาจะมาเค้าดาวอะไรกันที่ไหนอะ
แล้วมาซื้อวัตถุดิบที่สำเพ็งเหรอคะ
ไม่ใช่ซื้อวัตถุดิบซื้อของจับสลาก
อ๋อ อ๋อเพราะมากัน
อ่ะ
สามสิบ คน
แต่วิธีการมันแปลกยิ่งกว่านั้นคือเรามีกติกาว่า เราไม่ให้คนเอาของมาจับสลากเอง
เราเป็นคนเลือกของ
มันอาจจะซ้ำ เรามีคณะกรรมการไปซื้อของจับสลากเราจะเก็บเงินมาเช่นคนละยี่สิบบาท ก็ก็ไม่มากไม่น้อยสำหรับสมัยนั้นนะแต่ยี่สิบคน คูณก็ไปได้หกร้อยละมั้งหกร้อยเจ็ดร้อยนะ
แล้วก็คณะกรรมการก็ไปช็อปปิง
อ้าว คณะกรรมการไปช้อปปิ้งกรรมการไปช้อปปิ้งเนี่ยก็จะไปเลือกซื้อของ ก็ไม่ได้ซื้อมาเป็นโหลละครับแต่มันถูก
อืม
นะแล้วบางทีก็ก็ก็ต่อรองได้ไม่ใช่บางทีมันต่อรองได้เสมอละไอ้แถวๆนั้นนะ กรรมการก็จะไปซื้อของจับสลากมา แล้วก็ ตกลงไปว่าคนที่มาจับสลากที่บ้านผมก็ไม่รู้ตัวเองจะจับได้อะไร <laughs> ก็เห็นว่ารู้เฉพาะกรรมการไปสักสามคน
อืม
อืมแล้วก็แต่ละปีเราก็เราก็ไปเลือกซื้อของที่สำเพ็ง ผมเรียนอยู่มหาลัยก็ทำนี้สักสามปีมั้งระหว่างที่เราอยู่ได้มาตอนปีหนึ่งยังยังไม่มีฤทธิ์มากยังไม่มีใครรู้จักมากเท่านั้น
อืม
มาทำตอนอยู่ปีสองปีสามปีสี่อะไรประมาณเนี้ย
ก็เป็นพ่องาน
อ่ามามาอยู่บ้านเราเราก็ยึดอำนาจเราเป็นเผด็จการเราเราก็เก็บสตางค์คนละยี่สิบบาทเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้ไปเก็บค่าอาหารนะค่าของจับฉลาก แล้วเราก็ไปไปซื้อของที่ที่สำเพ็ง แต่ว่าของสำเพ็งมันก็ มันก็มีของมากมายมหาศาลนะ ถึงแม้ว่านี่พูดกันอย่างเปิดอกนะไม่ใช่ของดีวิเศษที่เป็นของห้าง แต่มันก็เหมาะสำหรับชีวิตของ คนเป็นวัยหนุ่มวัยสาวเพื่อนเล่นกันในมหาวิทยาลัย คุณจะเอาอะไรตั้งหนากันยี่สิบบาทแต่ว่ามันมันดู มันดูตื่นเต้นดีอะ แล้วก็อาจจะมีของแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆก็ซื้อสำเพ็งเหมือนกันนะไอ้ที่มันเป็นริบบิ้นระยงระยางลูกโป่งหมวกสวมหัวอะไรประมาณเนี้ย ผมยังเชื่อว่าสำเพ็งก็ยังยังพร้อมที่ให้บริการอย่างนี้อยู่นะ
ยังขายอยู่ตลอดค่ะ
ยังขายอยู่ตลอดเลย แล้วก็ยังเป็นมนต์เสน่ห์ของความเป็นความเป็นสำเพ็งเขาอยู่อย่างนั้นน่ะนะ แต่ไปสำเพ็งผมนึกไม่ออกว่ามันมีอะไรกินไม่ใช่ไม่ใช่ที่จะกิน
อืม
มันต้องเลยไปกินถึงเยาวราชด้วยนะนะครับหรือพาหุรัดก็ยังมีกินวังบูรพาก็มีกิน
เดี๋ยวตอนหน้าเรามาเจาะเรื่องของกินในย่านเมืองเก่าไหมคะอาจารย์
นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆว่ากัน
<chuckles>
<laughs> วันนี้เราก็ก็คุยกันถึงเรื่องเนี่ยย่านเนี่ยมันมันเป็นย่านเก่า ที่ถึงแม้ว่าชีวิตมันอาจจะไม่ รุ่งโรจน์เท่าสมัยก่อน แต่ผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของความเป็นความเป็นมหานครอย่างเรา เราไม่จำเป็นจะต้องจะต้องจะต้องตื่นเต้นกับของใหม่และเราเอา liquid paper ไปลบของเก่าทิ้งซะทั้งหมดนะฮะ ทุกวันนี้ถึงแม้ว่า เอ่อ มีแหล่งการค้าใหม่ๆย่านการค้าใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะแต่ผมคิดว่าย่านการค้าอย่างพาหุรัดวังบูรพา นะหรือว่าสำเพ็งก็ยังมีเสน่ห์ของเขาอยู่ แล้วก็ เออเดี๋ยวสองวันว่าจะแวะไปซื้อผ้ามาตัดเสื้อมาดีกว่าเสื้อสมัยนี้นะไปตามห้างสรรพสินค้าหลายตัวมันเล็กผมไม่แน่ใจมันเกิดอะไรขึ้นกับผมนะ
<chuckles>
มันซื้อไม่ได้นะหรือตอนมีก็มีน้อยตัวน้อยแบบ ทีหลังเราควรจะแวะไปพาหุรัดไปซื้อเสื้อมาบ้างดีกว่า
อุดหนุนย่านเมืองเก่ากันค่ะอาจารย์
นะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะเดี๋ยวหนหน้าไปแอบเจอผมที่พาหุรัดผมจะไปซื้อผ้าครับผม
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ read the cloud dot co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์ต่างๆ